สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จเข้าท้องพระโรงหน้าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์แล้วเสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชทรงกราบแล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเทวรูปเทวดานพเคราะห์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารรัชกาลที่เก้าที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูปและพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมจำนวน ห้า รูปรวม เจ็ดสิบหก รูปถวายพรพระจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคน ปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนจนครบเจ็ดสิบหกรูป จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษกันหนึ่งจบพระสงฆ์ทั้งนั้นถวายพระพรจบแล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์กราบบังคมทูลทรงพระราชอุทิศปล่อยปลาเป็นพระราชอภัยทานในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงปล่อยจำนวนสองร้อยตัวณท่าราชวรดิต ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์แล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบเจ็ดสิบหกรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทั้งนี้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงปล่อยปลาที่ทรงพระราชอุทิศเป็นพระราชอภัยทานในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ท่าราชวรดิตเขตพระนครกรุงเทพมหานครจำนวน สองร้อย ตัวประกอบด้วยปลาดุก หนึ่งร้อย ตัวและปลาช่อน หนึ่งร้อย ตัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเปรูซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายโฮเซเปโดร กัสติโย เตโรเนส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูกรุงลิมา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเปรูข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเปรูข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในระดับทวิภาคีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเปรูโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้ารวมถึงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและวัฒนธรรมจะพัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนของเราทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรัฐบาลจัดขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์และเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของราชอาณาจักร ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล โดยในปีนี้มีการแสดงเฉลิมพระเกียรติชุดอาศิรวาทราชสดุดีและการบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชาโดยดุริยางค์กรมศิลปากร ทั้งนี้รัฐบาลได้เชิญพระราชวงศ์คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีประธานและรองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญหัวหน้าส่วนราชการองค์กรตามรัฐธรรมนูญประธานคณะกรรมาธิการสามัญสภาผู้แทนราษฎรผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำคณะทูตานุทูตพร้อมคู่สมรสเข้าร่วมในงานด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์การค้า ดี เอ็ม Quartier เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล Emporium M Quartier Sense of Thai ซึ่งศูนย์การค้า The Emporium The M Quartier ร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ธนาคารออมสิน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเมืองไทยประกันชีวิตจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในโครงการศูนย์ศิลปาชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทย งานด้านศิลปหัตถกรรมในโครงการศูนย์ศิลปาชีพ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้ สร้างความยั่งยืนให้แก่ราษฎร และยกระดับภาพลักษณ์งานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ Sense of Thai ซึ่ง หก ดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทย ได้ใช้ผ้าไทยจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาสร้างสรรค์โดยใช้แนวทางจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สอง Thai Textile Trend Book Autumn Winter สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดทำขึ้น โดยรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ประเภทเนื้อผ้า การเลือกสี การออกแบบลวดลาย รวมถึงเทรนด์และแนวโน้มความเป็นไปในอนาคตของอุตสาหกรรมแฟชั่น เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำข้อมูลไปประยุกต์ใช้กับงานผ้าไทยได้อย่างมีทิศทาง จากนั้นทอดพระเนตรโซนไทยคราฟต์แฟร์ที่มีผลิตภัณฑ์ผ้าไทยโบราณและสินค้าหัตถกรรมชุมชน อาทิ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้ายก เครื่องจักสาน ย่านลิเภา ไม้แกะสลัก และงานเซรามิก จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจำหน่าย รวมทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากลซึ่งมีพระราชปณิธานในการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของผ้าไทยและหัตถศิลป์ไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ สืบสาน รักษา และต่อยอดมรดกภูมิปัญญา ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย และก้าวไกลไปสู่ระดับสากล ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนี วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนี ซึ่งถึงชีพิตักไสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อสิริพระชนษาร้อยปีเศษ หม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนีประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์วรวรรณรัชนีโดยทรงเป็นประธานมูลนิธิโครงการหลวงคอยถวายงานและตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในถิ่นทุรกันดารตลอดหลายสิบปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลากลางคืนกำหนดเจ็ดวัน รองเลขาธิการพระราชวังหนึ่งออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ณ บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศพระลานพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังหนึ่งออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้แทนภาคประชาชนเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติปลูกป่ารักน้ำสืบสานพระราชปณิธานที่จังหวัดเพชรบุรี วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยนายสมศักดิ์เพิ่มเกษร รองเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในการนี้องคมนตรีได้เป็นประธานเปิดโครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติปลูกป่ารักน้ำสืบสานพระราชปณิธานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนจะทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงให้ความสำคัญในการดูแลรักษาป่าไม้และแหล่งน้ำโดยมีกิจกรรมเช่นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติและปรับภูมิทัศน์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนและการท่องเที่ยวการปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดและพันธุ์กุ้งการซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำเป็นต้น สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางมีลักษณะเป็นเขื่อนดินขนาดความจุ แปด ล้านลูกบาศก์เมตรและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำอ่างพวงหัวหินชะอำอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการบริหารจัดการน้ำโดยใช้ระบบเครือข่ายอ่างเก็บน้ำตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยอ่างเก็บน้ำทุ่งขามก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนด้านการเกษตรให้แก่ประชาชน หก หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำประมาณ แปดพัน ไร่และเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการใช้ทำประปาหมู่บ้านให้แก่สี่หมู่บ้านของตำบลไร่ใหม่พัฒนาอีกด้วย ข้าราชบริพารในพระองค์และจิตอาสาพระราชทานจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานรอบเขตพระราชฐานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ที่ตั้งพระตำหนักในภูมิภาคต่างๆรวม สิบ แห่งระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนรอบเขตพระราชฐานให้บริการทางการแพทย์ตรวจโรคทั่วไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า การแจกจ่ายแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยบริการทันตกรรมตรวจวัดสายตาเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีโรงครัวพระราชทานการบริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและจักรยานยนต์บริการตัดผมฟรีการแสดงดนตรีและการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสถานที่สิบแห่งที่จัดกิจกรรมมีดังนี้ ชุมชนรอบเขตพระราชฐานพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานครจัดที่บ้านมนังคศิลาวัดสวัสดิ์วารีศรีมารามชุมชนสุโขทัยซอยเก้าและวัดราชผาติการามชุมชนรอบเขตพระราชฐานหน่วยบินเดโชชัยสามจัดที่บริเวณสวนสุขภาพกองทัพอากาศ ในส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นพื้นที่ที่พระตำหนักมีดังนี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพื้นที่ที่ตั้งพระราชวังบางปะอินจัดณบริเวณลานจอดรถหน้าพระราชวังบางปะอิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่ที่ตั้งวังไกลกังวลจัดณค่ายนเรศวรส่วนที่สองจังหวัดสกลนครเป็นพื้นที่ที่ตั้งพระตำหนักภูพานราชนิเวศจัดที่โรงเรียนบ้านนาคำวิทยาคารจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่ตั้งพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจัดณบริเวณประตูท่าแพและจังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่ที่ตั้งพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจัดณอาคารเฉลิมพระเกียรติศิลปาชีพบริเวณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิตมีความสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเมื่อประสบภัยต่างๆ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ